เซเว่น
สวัสดีครับแม่รัฐแม่เฮ็ดอิหยังกินครับมื้อนี้
มื้อเช้าแม่แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มตอนแลงแม่สิผัดกะเพรา
มาท่วมพอดีพี่น้องย่างมาซ้อมแล้วแล้วหันเบิดฉากแล้วก็เลยออกมาหิวข้าวว่าสิมากินก๋วยเตี๋ยวเบิดก่อน
เปิดก่อนก๋วยเตี๋ยว
บางเว้นได้กินอยู่ถ้วยหนึ่ง แต่ว่ากินได้บ่หลาย
เดี๋ยวแจ็คกี้
เดี๋ยวผัดกะเพราบ่ติ
มื้อแลงสิผัดกะเพรา
อืม
ผัดกะเพราบักถั่ว
ผัดกะเพราบักถั่ว
กะเพราเฮาน่ะฮะ
บ่าวนนท์ สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องคิดฮอดบ่าวนนท์บ่นี่ ยากหลายหุ่นจ่อยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยออกงานมาหันกำลังอ้วน
ลุงดำกับเบิดไปเบิกโปรโมเตอร์ไป
โปรโมเตอร์ขี่รถไปไสบุบ่คั่นนี่
ติ
ผัดกะเพราบักถั่วพี่น้องมึงเนี่ย
ผัดกะเพราบักถั่วมื้อแลง
ได้ซื่อๆ
ผัดกะเพราบักถั่วใส่บักพริกหยวก
กะเพราไก่หรือกะเพราหมูแม่
ไก่ครับ
กะเพราไก่
ว่าเฮ็ดหยังกินเนาะ
กะเพราไก่ค่ะ
กะเพราไก่ เบิดสิทธิ์
หมดติดแล้ว
ไก่
<laughs> อีพ่อพ่อกินบ่ได้
โอ้ยบ่กล้าเสี่ยงอีกแล้ว
สร้าง
เอามาก้อนมานึงกับ
เคยเคยกินแล้วมันผิดแห้งบ่พ่อ
ปีดกี่เหตุนี่
โอ้
เอาอันมื้ออื่นแม่รัฐว่าสิเฮ็ดข้าวมันไก่จังใดจังสิกินได้ซั่น
มันเป็นหยังดอกเฮ็ดโลดแล้วจะหากะละมังพุ่น ก็บ่เงิดอันนี้อันนี้ผู้ใดมาได้ไสนี่
สมประจำเดือน
อันพี่น้องเอามาตอนบ่ทันได้แปลง
สประจำ เป็นไปนี่
บ่รู้ว่ามันเป็นหรือบ่เป็นเปิดโลด
สมลุยไป
มันก็น่าพ่อเดี๋ยวแซ่บแท้
แต่ว่าเขาเจ้าเตรียมอันอันอันบักเกียคืนมาไว้ให้พร้อมเด้พ่อ
โอ้ของแซ่บ
กันแปลงก็สิเสียบสิเสียบอยู่มันมีน้ำละเมีย
ของแซ่บตัวนี้
โอ้ยแปลงซะ
เฮ็ดบ่เป็นก็ยังว่า
เฮ็ดแนวใด
มียายแตนเด้อ
เป็นไปบ่ทันเป็นอยู่
มันจะเข้มจักหน่อยกัน
เออแสดงว่าบ่ทันเป็น
อืม
ใส่อัน อันนั้นลงไปก็สิแซ่บ
ถ้ากันได้เครื่องกับพ่อนี่เลย
คันคันผิดมานี่ปวดคักปวดกินไก่ลงบ่ได้เลยแม่นบ่
โอ้ยจะหอดขาขาดผมอืม
ป๊าด วันนี้เฮ็ดจั่งใดจั่งเซาวันนี้กินยา
ฉีดยาซะนะ
ฉีดพ่อไปฉีดติ
ฉีดแล้วไปอันตั้งมันค้นไปอันงานน้ำเพลิน
ครับ
มันก็เอาอัน ทอดปีกไก่มา
อืมบ่มีแนวกินบ่
หมกหน่อไม้ใส่หมูมา
หน่อไม้ก็ผิด
อืมไปแต่แซ่บแท้กินลงไป ก็บ่ได้กินหลายดอก
ครับ
ก็เศร้ากินกินเพราะมันอยู่ได้
อืม
มานอนตื่นขึ้นบานนี่ยังไปบ่ได้ข้ามในห้องผู้เดียวบัด
ไห้บ่นี่
บ่ให้อะ
บ่ ว่าแม่นไห้อยู่ผู้เดียว
ขาสิบ่ทำงานเลยมันสิบ่ยั้งยั้งบ่อยู่เลยอาการของมัน
โอ้ลุกลุกขึ้นนี่ล้มเลยแม่นบ่
ลุกขึ้นมันสิบ่ยั้ง บ่มีประสาทในตีนเลยมันสิเป็นรอยไปสองขา
ครับ
ตอดไปตอดมานี่
โอ้บ่ได้กินนำหมู่ซ้ำผัดกะเพราผัดกะเพรามื้ออื่นเฮ็ดข้าวมันไก่
บ่ได้กิน แต่แต่ว่าก็ดีอยู่มันบ่ได้เปลืองของหัวหน้า
แม่นบ่
อืม
เอาเฮาระดับบอสร้อยเก้าเก้าเฮาสิไปย้านอิหยัง
บ่เป็นหยังมื้อเช้าก็ซื้อปลานำไอ้นนท์
ซื้อปลา
หกสิบบาท
ปลาเพิ่นไปใส่เบ็ดบ่
เอาน้ำพ่อโกกับมีพ่อโกกับไปใส่ได้บ่หลายบ่ซื้อน้ำพ่อโก
แม่น
นั่น
ตี
เอากันเห็นก็ซื้อตัวเนาะ
พาไปเบิ่งดู
ไอ้นนท์อยู่ใกล้กว่าเนาะ
เออนั่นอยู่ไกลกว่าพาเพิ่นไปเบิ่งนะหำ
เซ เซไปเซ
อยู่ข้างเฮือนน่ะอยู่ข้างหลัง
มื้อเช้าซื้อปลาดุกกับปลาคอได้ได้
อืม
นี่ปลาดุกปลาคอปลาเค็ง
ต้มส้มปลาคอ
ปลาดุกบ่ผิดติ
ฮะ
ปลาดุกผิดบ่ปลาดุก
จักแล้วก็กินได้อยู่เนาะ
อยู่ไสแม่ อยู่ถังนี่บ่ โอ้นี่นี่พ่อพ่อ โอ้ตายแล้วซุมหนึ่ง โอ้สวรรค์แท้ มันคือปลาเลี้ยงให้รู้ปลาดุกก็ได้
บ่ ต้มดำนี่บ่กล้ากินเลย
ใส่มันหนองสาเด้อ หงายท้องแล้วตัวหนึง
เอาปลาดุกไปปิ้งลาบไปปิ้ง
เอาไปปิ้งปิ้งพ่อ กิน
สองตัวจักบาทเด้อ
กินน้ำหมูบ่ได้ก็ เอาไปปิ้งเอาตัว
สองตัวจักบาท
สองตัวจักบาทว่าซั่น กลับมาหาแม่รัฐที่เก่าห้องพี่น้อง
ยามเบ็ดรอบเดียวว่ามีเงีย
ฮ้อน ไปจกเขามากินข้าวกันเนี่ย ข้าวเรือปะ
เหลือข้าวเหนียวในถังแดงอะลูก
ครับ
ไป